สวัสดีครับ พบกับโอ๋วิทยาฟาร์มเชียงราย ยามเช้าๆครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ อาหาร เร่งไก่นะครับ สูตรประหยัดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแค่สามอย่างนะครับ ที่เราจะเร่งแล้วก็แบบประหยัดประหยัดนะครับ ก็จะมี หนึ่งอาหารปลาดุกนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับ เป็นปลาดุกรุ่นนะครับ อ่า มันจะมีโปรตีนเยอะมากนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ ก่อนเราให้ไก่กินนะครับ เราควรแช่น้ำประมาณ สามสิบ วิถึงหนึ่งนาทีนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ ข้าว จะมีข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบาลานซ์เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าเลี้ยงยังไงให้ไก่โต แล้วก็แข็งแรงนะครับ สูตรนี้เลยนะครับ สูตรประหยัดนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอ๋วิทยาฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม